รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นอกจากข้าวที่เป็นอาหารหลักของคนไทยแล้ว อาหารจากเส้นก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน เพราะนำมาดัดแปลงเป็นเมนูได้เยอะแยะมากมาย จนกลายเป็นอาหารจานเด็ดที่เห็นตามร้านอาหารหรูๆไปจนถึงตรอกซอกซอยข้างทาง CIY วันนี้จะขอเสนอสารพัดเมนูที่ทำจากเส้น รับรองถูกใจเด็กเส้นทั้งหลายแน่นอน เมื่อพูดถึงอาหารจานเส้นนะครับ นอกจากความอร่อยแล้วนะครับ อาหารจานเส้นเนี่ยเป็นอาหารที่สะท้อนวัฒนธรรมของท้องถิ่นต่างๆ นานามากเลยนะครับ ทั้งไทยทั้งต่างประเทศ มีอาหารเส้นที่เป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวผัด พาสต้าเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารที่มาจากประเทศเวียดนามนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นแบบเวียดนาม ชื่อว่าก๋วยจั๊บญวน มาลองทำกันดูนะครับว่า น้ำซุปเนี่ยจะกลมกล่อมเส้นจะเหนียวนุ่มขนาดไหนนะครับ ไปทำกันเลยครับ พูดถึงก๋วยจั๊บญวนนะครับก๋วยจั๊บญวนเนี่ยถ้าจะให้อร่อยเนี่ยก็ต้องประกอบด้วยสองส่วนหลักๆนะครับ น้ำซุปที่แบบรสชาติกลมกล่อมเข้มข้นนะครับ แล้วก็เส้นนะครับ เส้นเนี่ยเราเลือกใช้เส้นก๋วยจั๊บที่เป็นเส้นสดก็ได้ หรือว่าจะใช้ที่เป็นเส้นแห้งก็ได้ ถ้าใช้เป็นเส้นสดเราก็ไม่ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ เพราะว่าเส้นเขาจะไม่แข็งมาก ขั้นต้นเราจะมาทำน้ำซุปกันก่อนเลยน้ำซุปวันนี้เราใช้กระดูกซี่โครงหมูเนี่ย เราจะต้มให้น้ำซุปเราเนี่ยกลมกล่อมมาก ให้ความหวานด้วยหัวไชเท้าหอมใหญ่นะครับ มีเครื่องสมุนไพรให้ความหอมแบบสไตล์เอเชีย คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนั่นเองนะครับ ก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยเราจะมาโขลก ให้หอม แล้วก็ใส่ไปในหม้อน้ำซุปเลย เราไม่อยากให้น้ำซุปเราเนี่ยขุ่นขุ่นข้องหมองใจ เราจะเอาผ้าขาวบางเนี่ย มาห่อเครื่องหอมของเราทั้งหมด เอาไปต้มในน้ำซุปนะครับ เมื่อน้ำซุปได้ที่แล้ว เราก็จะยกผ้าขาวบางออกทั้งอันเลย บุบเฉยๆแค่นี้พอ บุบกระเทียม แค่นี้พอ ใส่ไปด้วยกัน สุดท้ายคือพริกไทย น้ำซุปของก๋วยจั๊บเนี่ยจะมี ความเผ็ดของพริกไทยนิดหนึ่งนะครับ บุบพอแตก จากนั้นเราก็ห่อเลย จับปลายยกขึ้นมาพันเลยนะครับ เท่านี้จะได้ถุงสมุนไพรรอไว้ก่อนแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะใช้หัวไชเท้าหัวไชเท้าเนี่ยเราจะต้มให้สุกนุ่มเลยให้น้ำซุปให้ความหวานของกระดูกหมูเข้าไปในหัวไชเท้าให้หมดเลย จากนั้นมาหอมใหญ่นะครับหอมใหญ่เนี่ย ผมจะหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่แล้วให้ติดให้ติดขั้วตรงก้นนิดหนึ่ง หั่นสี่พอ เริ่มต้นเราจะใส่กระดูกหมูลงไปในหม้อทั้งน้ำเย็นเลยนะครับไม่ต้องรอให้เดือดใส่กระดูกหมูลงไปเลย ตอนนี้เราก็ ปล่อยไปให้เดือดปิดฝาไปเลย อ่าตอนนี้นะครับซุปของเราก็ เริ่มจะเดือดแล้ว นี่ฟอง ถ้าเราไม่ช้อนฟองออกนะครับปล่อยเขาเดือดเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะแตกตัวกลายไปอยู่ในน้ำหมดเลย น้ำเราก็จะขุ่น ตอนนี้นะครับเศษต่างๆเนี่ยเราเอาออกมาเกือบหมดละน้ำของเราเนี่ยใส ตอนนี้เราก็จะใส่ ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ให้หมดเลยมีถุงสมุนไพร ตะดึง มี หัวไชเท้าลงไปเลยหอมใหญ่ อันนี้ก็เราจะปรุงรสกันเลยนะครับวันนี้ผมจะปรุงไปก่อนเลยเพราะว่ารสชาติของเครื่องปรุงเนี่ยจะได้เข้าไปอยู่ในกระดูกหมูของเรานะครับ น้ำปลาเราไปก่อนผมจะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะ เกลือ ประมาณสัก สองช้อนชา แล้วก็มีน้ำตาลประมาณสักเกือบเกือบช้อนโต๊ะนะครับ หอมสุดๆนี่ยังไม่ทันเคี่ยวเลย เราจะไม่ปรุงเค็มมากนะครับเอาให้แบบมีรสชาติอ่อนๆอืมงวดปุ๊บนะมันจะเข้มข้นขึ้นตอนนี้รอก่อน จริงๆเห็ดหอมเนี่ยนะครับนี่ผมแช่ไว้แล้วแต่ลืมใส่ เห็ดหอมเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้ความหอมกับน้ำซุปของเราอีกระดับหนึ่ง ก็ปล่อยให้เขาเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะครับน้ำซุปของเราเนี่ยเกือบจะได้ที่ละเดี๋ยวเรามาเตรียมผักที่สำหรับโรยหน้าก๋วยจั๊บกัน มีผักชีฝรั่งเป็นผักชีไปเรื่อยแบบนี้นะครับแล้วก็ต้นหอม ตอนนี้เรียบร้อย แล้วก็ต้นหอม เตรียมเสร็จแล้ว ตอนนี้ ทุกอย่างพร้อมขอชิมอีกที อืม กลมกล่อมมากไม่เค็มจนเกินไป ตัวพวง เครื่องเทศของเราเนี่ยออกไปเลยตอนนี้นะครับน้ำซุปพร้อมเครื่องทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เอาเครื่องที่อยากกินเนี่ยออกมา กระดูกหมู จะให้คนแล้วเท่าไหร่ก็ออกมา มีหอมใหญ่ด้วย ใส่ไปเลยหัวไชเท้า จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งไฟต่อให้เดือดแล้วก็จะเอาเส้นลงไปเลย เราจะต้มเส้นนะครับประมาณ สามถึงห้า นาที ให้เส้นกวยจั๊บของเราเนี่ยสุกนะพอเส้นปุ๊บมันจะเหนียวนุ่มละทีนี้ปุ๊บเราก็ปิดได้แล้วก็เสิร์ฟได้เลยหมูยอนะครับขาดไม่ได้เลยกับกวยจั๊บญวนนะครับหั่นหอมนะครับเราจะหั่นให้เป็นเส้นเสร็จปุ๊บเราก็ กลับใส่หม้อไปเลย พอ เส้นของเราเนี่ยนะครับใกล้สุก ใส่ไข่นกกระทาไปเลยไข่นกกระทาเนี่ยเราต้มให้สุกเรียบร้อยแล้วนะครับแกะเปลือกเตรียมไว้ ดูดิ น้ำลายไหลเลย จะทำให้จบครบกระบวนท่าเนี่ยเราต้อง มีหอมเจียวนี่ อาหารเวียดนามเนี่ยมันขาดขาดไม่ได้ ต้นหอมซอย แล้วก็มีผักชีฝรั่งซอยนะครับ อร่อยมากๆนะครับน้ำซุปเนี่ยนะ นัวมากพอได้เส้นที่หนึบหนึบนุ่มกำลังดีกระดูกหมูไปด้วยแล้วกินหมูยอไปอีกแล้วความหอมของกระเทียมเฮ้ยหอมเจียวกับผักพวกต้นหอมกับผักชีฝรั่งนะครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลย เท่านี้เองนะครับอาหารเส้นสไตล์เวียดนามไปกินกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูแรกกวยจั๊บญวนเมนูที่เหลือรับรองว่าครบรสครบเครื่องมากๆจะเป็นอะไรเด็กเส้นทั้งหลายเนี่ยห้ามพลาดนะครับ